สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 1 กันยายน 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละแนวทางแค่นั้นนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 7 ตัวรองก็คือ 3 กับ 9 นะคะ 50 51 53 57 59 70 7 1 72 73 75 79 นะ 3 ตัวก็ 537 379 359 579 เนาะ หรือเพื่อนๆจะจับคู่ก็ได้นะ 5335 5775 5995 9339 7997 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ต่อไปเป็นจีนบ่าย 0 กับ 3 1 กับ 2 0 0 0 1 0 2 0 3 0 7 0 9 3 0 3 1 3 2 3 5 3 7 3 9 1 0 3 0 3 2 0 2 1 แล้วก็ 132 เนาะ จับคู่ก็ 0 1 1 0 0 2 2 0 0 3 3 0 1 3 3 1 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี อย่าลืมเช้ากับบ่าย เอาบ่ายมาซื้อเช้า เช้าซื้อบ่ายด้วยเด้อ จับคู่เอาเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ